Welcome to prephim Channel สวัสดีค่ะ กับพบกับบุมนะคะ อยู่ใน recap เพลง เค ดี นะคะ ของน้อง P6 นั่นเองได้เอา we learning อย่างแรกเลยค่ะบุมถามน้องว่าน้อง เค ดี แปลว่าอะไรใช่ไหมน้องบอกว่าชื่อพันธุ์กัญชา ชื่อสายพันธุ์กัญชาไทย จากเกาะเต่าเพิ่งขึ้นทะเบียนเองไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาโอ้เหรอเพิ่งสดๆร้อนๆเลยนี่อ่าเป็นสายพันธุ์ favorite ของ Nice เลยครับ อยากให้คนไทยหันมาสนับสนุนของไทยเจ๋งไม่แพ้ฝรั่งเหมือนกัน ซึ่งบูมอะก็อ๋อเพิ่งแบบมันมีหลายพันธุ์เนาะมันมีทั้งของไทยเป็นของไทยกับของฝรั่งเขาต่างกันยังไงอะเวลาดูดมันก็จะ get high ไม่เหมือนกันเนาะหรือยังไงของไทยก็คือจะแบบออกแนวตอนยอนงี้ไหมพอหอกฝรั่งก็คือออกแนวแบบวิ่งวิ่งวิ่งอย่างงี้ป่ะไม่รู้ไม่รู้คิดเองคิดเองนะคะใครประสบการณ์ของพันธุ์ไทยพันธุ์ฝรั่งอะไรมาบอกกันบ้างนะคะแล้วก็ beat ค่ะ beat ตึบ beat มันนะแล้ว beat แบบปวดคออ่ะ คือเราก็แบบว่าโยกคอไปกับ beat เพลงของน้องนะคะแล้วก็ชอบความที่ตอนสุดท้ายวิดีโอคอลหา saran ใช่ไหมเพราะว่าตอนเพราะว่าด้วยความที่น้องว่าอยู่อังกฤษแล้วแล้วก็กว่าจะการที่จะมาเข้า เอ็ม วี อะไรเงี้ยการที่ที่ยังเห็นออกมาเรื่อยๆที่ยังอยู่ในอันนั้นคือการที่ถ่ายก่อนออกไปอังกฤษเนาะแต่ว่าอันนี้คือน้องเขาไปอังกฤษละอ๋อนี่แสดงว่าถ่ายหลังจากน้องไปอังกฤษแล้วเนาะเออก็ยังเนี่ยเนี่ยคือโบรนี่คือคนที่อยู่ในแก๊งแล้วคือยังรักรักกันเหนียวแน่นมากชอบแบบนี้นะคะยังไงก็ก็ขอให้เหนียวแน่นอย่างนี้กันไปเรื่อยๆนะแล้วก็นี่ถ่ายที่สยามปะหรือพี่บูมคิดให้บูมชอบอะไรด่านฟ้าแบบนี้นะมันดูนั่งชิลดีแต่สภาพตอนนี้คืออย่าชิลเลยจ้ะร้อนจัดจ้ะร้อนสุด พี เอ็ม ด้วยหูเพิ่งพาพรีเมียมไปหาหมอเรื่องฝุ่นอะพรีเมียมขนาดไม่ได้พาออกไปนอกเลยนะเพราะหมอไม่ให้ออกไปอะยังมีผลน่ะฝุ่นมันแบบแรงมากจริงๆทุกคนออกไปไหนใส่มูใส่แมสกันด้วยนะคะแม้แต่แป๊บนิดแป๊บเดียวก็ตามอ๋อมาเรามาฟังเนื้อร้องกันเลยดีกว่าค่ะนั่งเติม เค ดี ลงจากเวทีเมียมึงรับบทนางเอก เอ วี อ่านั่งเติม เค ดี ลงจากเวทีปุ๊บก็มานั่งเติมต่อนะก็คือตอนเล่นคอนเสิร์ตนะคะเมียมึงรับบท เอ วี ว้าวมาเล่น เอ วี ให้ถึงห้อง Don't try to be my enemy ไม่ต้องพยายามมาเป็นศัตรูของกู Got energy from Hennessy คือได้รับพลังจาก Hennessy คือ Hennessy คือเหล้าใช่ปะ Smoke before weed legacy คือ smoke ก่อนที่จะ get high ใช่ไหม smoke ดูดก่อนที่จะได้รับของขวัญเป็นกัญชาใช่ปะ legacy นี่มันมันแปลว่ามรดกแปลว่าของขวัญนะไม่แน่ใจว่าหมายความว่าอะไรนะตรงเนี้ยหรือว่าเขาดูดมานานแล้วแล้วเขาก็เพิ่งมาได้พันธุ์ดีๆที่เป็นรับเป็นมรดกเป็นของขวัญได้มาอีก Only bad bitch no lady คือมีแต่ไม่มีผู้หญิงไม่มีสุภาพสตรีอะแต่มีแบบผู้หญิงที่ bitch bitch อยู่อะถามพวกมึงว่า are you ready พร้อมหรือยังคุณมึงพร้อมหรือยังซะ Fuck hater boy so you crazy hater boy fuck hater ให้กับพวกที่มันบ้าพวกมึงบ้าพวก hater ทั้งหลายไม่ต้อง hater boy hater lady ด้วยก็ได้นะ <laughs> hater lady มันก็มีนะน้องแต่ส่วนใหญ่มันก็เป็น boy อะเนาะกูมีเวลาแต่อาจไม่มากแล้วจะยุ่งหวยอะไรไม่ทราบกูมีเวลานะแต่ไม่ได้มากขนาดนั้นอะแล้วมึงจะทำไมอะแล้วมึงยุ่งอะไรอะชอบอ่ะชอบประโยคนี้ที่มึงแพร่มมันฟังไม่ได้ แพร่มออกมาเนี่ยแบบเสียการรับฟังของฉันมากอะฉันอยากฟังอะไรที่มันดีกว่านี้อะไรที่มันดูมีสาระมากกว่านี้นี่ไม่น่าฟังเลยกูเสกมึงหายไปเลยไม่ยากธานอสปะปิ้งหายไปเลยดีดนิ้วอันเดียวหายไปเลยมึงห่วงกระดูกเสือกอยากได้ก้างห่วงของแหละอยากได้ทั้งหมดอยากได้ทั้งหมดเลยห่วงทั้งคู่ห่วยรู้แก่ใจมึงอย่าได้อ้างมึงรู้แก่ใจดีไม่ต้องมาอ้างว่ามึงอยากได้ของคนอื่นอยากได้ทั้งหมดเหตุผลส้นตีนยิ่งฟังไม่ขึ้นเหตุผลอะไรฟังไม่ขึ้นกะผลักพวกมึงตกลงไปข้างล่างเขาอยู่บนตึกปะแล้วก็ถีบพวกมึงไปฟังเหตุผลฟังไม่ขึ้นปะถีบแม่งตกลงไปเลยอย่างงี้นะแต่ว่าแก๊งกู getting high พวกมึงโง่กันเป็นควายไม่เข้าภาษาใช่ไหมอันนี้พี่บุ๋มอ่านถูกปะไม่เข้าภาษาปะหมายถึงว่าพวกมึงไม่เข้าใจในในบริบทของพวกกูมึงโง่อะไม่เข้าใจภาษากูอะแก๊งกู high แก๊งกู high ตลอดเวลาวะ getting high ปากดีกูต่อยกระจายมึงอยากจะตายเห็นลนมาหานั่นแหละค่ะลนหาที่ตายนั่นเองฝังศพมึงกลบลงไปในทรายกูอันตรายจนมึงใจผวาพวกกูอันตรายจนมึงผวาเลยฝังมึงกลบลงไปในทรายกบดินอะอะกบลงไปเลยไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดขี้แซะไม่ใช่ลูกผู้ชายยิงหัวพ่องตายเพราะว่าใจมึงหมาโอ้โหผมชอบประโยคนี้มากมึงขี้แซะว่ะมึงขี้แซะว่ะไม่ใช่ลูกผู้ชายใช่ไหมเพราะผู้หญิงชอบเมามอยใช่ไหม <laughs> แต่ถ้าคนผู้ชายเมามอยเนี่ยมันไม่ใช่ลูกผู้ชายอะเนาะอืมดีพวกผู้ชายที่เถียงกับผู้หญิงก็ไม่ใช่ผู้ชายจ้าอย่างนี้เลยเลิศ ใจมึงหมาไงใจมึงป๊อดอ่ะเอ้ยเอากระโปรงไปใส่ไหมอย่างงี้นะอู้ชอบประโยคนี้ <laughs> โอเคเนื้อเพลงประมาณนี้นะคะแต่ว่าตอนฟังตอนเคิมๆอ่ะตอนตอน get high อ่ะมันนะเอออันนี้แค่บุมไม่ได้ get high นะบุมไม่ได้ get high บุมไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าบุมก็มันไปกับน้องนะคะก็คือด้วยจังหวะ beat ดนตรีใช่ไหมแล้วเนื้อหาด้วยแล้วก็ถ้าสมมติว่าคนที่ get high แล้วฟังเพลงเนี้ยก็จะตุ๊บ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 แบบหูล่องไปล่องไปยาวแน่นอนนะคะไปฟังกันเยอะนะคะอ่า P ซิก ออกมาหลายเพลงเลยนะคะทุกคนออกมาเยอะเลยนะเดี๋ยวยังไงทุกคนค่ะไปฟังเพลงกันเยอะๆนะคะมีหลายเพลงมากนะอย่าลืมนะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะจ๊ะเดี๋ยวรอบหน้าทำเพลงอะไรมาดูกันนะบ๊ายบาย